น รายได้เพียงพอพูดเยอะๆจะได้บริจาคเยอะ <laughs> พ่อแม่ มีตังค์ ของตัวเองได้นะครับ ซึ่งตาม ที่กระทรวงมหาดไทยก็เรื่องของเรื่อง ไปด้วยพูดง่ายๆเนาะมันก็ของกระทรวงศึกษาธิการ 474 และจังหวัดเนี่ย ก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ ส่งพระราชทาน ให้กิจการลูกเสือ ขึ้นมาแล้วก็กระทรวงศึกษาก็มาบรรจุไว้ในหลักสูตร ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของ จังหวัดตอนนั้นก็จน จำได้ว่าไม่เคยมีชุดลูกเสืออะไรก็ใครหรอก น่าจะมี เราก็นุ่งกางเกงตูดขาดไปนะครับจำได้นะครับ นุ่งกางเกงตูดขาดปะปะตูดปะปะ ตามฐานะตามที่ท่านอยากบริจาค นะครับมีเท่าไหร่เราซื้อเท่านั้นผมคุยกับคุณแล้ว ว่า400คนเนี่ย ใช้เงิน 300,000 กว่าบาทเราหาไม่ได้หรอกวันเนี้ย นะครับก็อาจจะได้สัก100,000ยกตัวอย่างพยายาม ทำให้ดีที่สุดกันแล้วกันตลอดระยะเวลาที่อยู่นี่ก็มีความสุขนะครับวันนี้มาหมดเลยนะครับ โรงพยาบาลใช่ไหมท่าน แล้วท่านพูดแล้วก็ นี่ให้ผมกรอกไอ้นั่นเลยนะก็ดีจริงๆเลย นะครับ เขียนมันไปนะครับ5 ปีแล้วก็ได้เท่านี้แหละก็ไม่เคยได้เพิ่มอะไรมีแต่เขาเอาคนของเราไปเช่นเสมียนตาเอาไปก็ให้ ผมก็โตขึ้นมาผมเนี่ยอาจจะไม่รวยแหละแต่ ไม่รู้ดิก็สอบที่
ทราบนะคะ ซึ่ง ในส่วนนี้ เราก็ได้ประชุมกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในเวลา 14 นาฬิกาโดยท่านปลัดอาวุโสเป็นประธาน แล้วก็นำเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบแล้ว
ครับหนึ่งสองสาม
ต่อไปนะคะอบต.แสมสารนะคะ
เด็กแล้วมันเด็กเปลือก ขอบคุณมากครับ ขอให้อายุยืนทุกคนเลยนะครับ
แป๊บนึงค่ะป้า เดี๋ยวนะคะ
โอเค
ชมรมคนดี
ไม่เป็นไรโชว์นี้เลยเดี๋ยวเข้าไปเขียน
ชมรมคนดีศรีชุมชน 4,000 บาท แล้วก็บริษัททอม 4,000 บาท
แยกเป็นสองซอง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่ได้ไปส่งนะพี่
ขอบคุณที่กล้าหาญนะคะ